ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เจ้าของเงิน หนูสาหลับไปแล้วแต่แม็กยังไม่กลับ ดาหวันเดินลงมาเห็นเขานั่งฟุบหน้าอยู่ขั้นบันไดชั้นล่าง ต่อให้นั่งตรงนี้ทั้งชาติก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก กลับไปเถอะ อย่ามาวุ่นวายกับดาเลย คำพูดเจ็บแสบแทงเข้ากลางใจ แม็กไม่คิดตอบโต้ ได้แต่มองหญิงสาวเดินผ่านหน้าไป ดาหวันเข้าครัวเพื่อเตรียมอาหารก่อนลูกตื่น ตั้งแต่บ่อนโดนตำรวจบุก พี่ไม่เคยได้ข่าวเฮียชาญอีก ดาคบกับเขาต่อใช่ไหม ลูกถึงได้อายุแค่นี้ แล้วเฮียไปไหน ทำไมให้ดาเลี้ยงลูกคนเดียว มือบางหยุดชะงักเล็กน้อยกับงานตรงหน้า คนด้านหลังมองไม่เห็นอาการได้รับมาแค่คำตอบเย็นชาไร้ความรู้สึก ไม่รู้ เธอเคยคิดว่าเขาตายแล้วแต่ตอนนี้เริ่มลังเล ไม่ติดต่อมาเลยเหรอ ก่อนไปน่าจะพูดอะไรบ้าง อย่างน้อยควรส่งเงินมา ไม่ใช่ทิ้งให้ลำบากทั้งแม่ทั้งลูก เฮียชาญไม่รู้ว่าดามีหนูสา ดาหวันคิดตามคำพูดของแม็กแล้วต้องขมวดคิ้ว นึกไม่ออกว่าก่อนไปชาญพูดอะไร เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพี่แม็ก ดาใช้หนี้แทนพี่หมดแล้ว เลิกวุ่นวายซะที ดาหวันหันประจันหน้ามองด้วยสายตาเย็นชา เชือดเฉือนดูถูก ทำให้แม็กละอายใจ พี่ขอโทษ ถ้าขอโทษแล้วย้อนเวลาได้ ดาจะรับไว้ พี่ยอมรับว่าเลว รู้ว่ากลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่ดาให้พี่ชดใช้ความผิดได้ไหม รับรองว่าพี่จะดูแลดากับลูกอย่างดี พี่กล้าพูดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง โคตรน่ารังเกียจ คนอย่างพี่ไม่สมควรได้รับการให้อภัย ดาหวันเสียงดังขึ้น โกรธจนตัวสั่น ได้แต่ระบายลมหายใจระงับโทสะ ทั้งชีวิตหลังจากนี้ แม็กคือคนเดียวที่เธอไม่คิดพึ่งพา ออกไปจากบ้านดา ได้ แต่พี่จะมาทุกวันจนกว่าดาจะให้อภัย พี่ยังใช้เบอร์เดิม ถ้าต้องการความช่วยเหลือโทรมาได้ตลอด เลิกบล็อกแล้วเหรอ ดาหวันโมโหจนเสียงสั่น แม็กยอมถอยหนึ่งก้าวเพราะอีกฝ่ายกำลังร้อน เชื่อว่าความลำบากจะทำให้เธอใจอ่อนในไม่ช้า ดาหวันปล่อยโฮทันทีที่แม็กพ้นประตูบ้าน ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนถึงหลุดพ้นจากผู้ชายพรรค์นี้ หลายวันผ่านไป ดาหวันยังวนเวียนนึกถึงคำพูดสุดท้ายของชาญ มองสมุดบัญชีเจ้าปัญหา กับเงินปริศนาสองก้อนที่ถูกโอนเข้ามาในเดือนนี้ ครั้งแรกสามพัน ครั้งที่สองห้าพัน ดาหวันตัดสินใจย้ายเงินออกปิดสมุดบัญชีเก่าเปิดเล่มใหม่ เพื่อไม่ให้ใครโอนเงินเข้าอีก ส่วนเงินก้อนใหญ่ในมือ พร้อมคืนให้หากมีเจ้าของมาทวงถาม แต่ในเดือนถัดมายังมีเงินจากบุคคลปริศนาโอนเข้ามาอีก เรื่องบ้าบออะไรเนี่ย ดาหวันกุมขมับกับเงินก้อนละสามพันที่ถูกโอนเข้ามาถึงสองครั้ง ที่สุดก็คิดอะไรดีๆได้ ฮัลโหล พี่แม็กเหรอ ดามีเรื่องรบกวน ในเมื่อเขาเปิดทางให้ เธอก็ขอใช้เป็นตัวช่วยเสียหน่อย พี่ดีใจนะที่ดานึกถึงพี่ แม็กขับรถมาหาถึงบ้านทันทีหลังวางสาย ทำไมมาถึงเร็วจัง ดาอยากดูโรงเรียนให้หนูสา เรื่องสำคัญพี่ต้องรีบมาอยู่แล้ว พี่แม็กไม่ทำงานเหรอ ถึงมาได้ทุกวัน ใจหนึ่งก็รำคาญ แต่อีกใจมีแผนการสำคัญกว่า ทำบ้างหยุดบ้าง ลองเป็นลูกจ้างคนอื่นแล้วไม่ชอบ พี่เลยว่าจะขอเงินพ่อมาเปิดบริษัท เจ๊งแน่นอน ดาหวันคิดในใจ แม็กไม่เปลี่ยนจากเดิมไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ทำไมถึงอยากให้หนูสารีบเรียนล่ะ เพิ่งกี่ขวบเอง ในคำถามซ่อนความอยากรู้ว่าเธอเลิกกับพ่อของลูกไปนานแค่ไหน สองขวบนิดๆ ดาไม่ได้รีบ แต่อยากไปดูให้รู้ว่าต้องหาเงินอีกเท่าไหร่ถึงจะพอใช้ พี่ออกค่าเทอมให้หนูสาเอง โรงเรียนไหนก็ได้ พี่จ่ายให้หมดเลย ชาญหายไปสามปีคงมีเมียใหม่ไม่กลับมาแล้ว ดาต้องแลกกับอะไร เธอถามตรงๆ เพราะแม็กไม่มีทางให้โดยไม่หวังผล แล้วก็เป็นอย่างที่คิด แม็กขยับเข้าหาจับมือพร้อมกับโน้มตัวกระซิบ แค่ดาดีกับพี่เหมือนเมื่อก่อนก็พอ เขาเคลื่อนจมูกต่ำลงหวังกดให้จมบนแก้มขาว ดาหวันรู้ทันเบี่ยงตัวออก คนฉวยโอกาสจึงพลาดเป้า ดาไม่พร้อม ถ้าไม่ใช่อย่างที่หวังพี่แม็กก็กลับไปเถอะ ดาหวันดึงมือออกแต่แม็กยื้อไว้ พี่ไม่ได้จะบังคับ เรายังมีเวลาอีกทั้งชีวิต ค่ะ ดาขอขึ้นไปดูหนูสาก่อน ถ้าตื่นแล้วจะได้ออกไปข้างนอกกัน แม็กยอมปล่อยมือไม่คิดเร่งรัด ต้องการให้เวลาช่วยเยียวยาความโกรธเกลียดในใจหญิงสาว จากวันนั้นเขาแวะเวียนเข้าออกบ้าน พยายามสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับหนูสา เพื่อให้ดาหวันไว้ใจจนยอมให้อุ้มออกไปเดินเล่นนอกบ้าน ยอมให้พาไปกินข้าวและเดินเที่ยวห้างสรรพสินค้าในเมือง เพลง วอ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  เสียงของแตกตามด้วยเสียงเซ็นเซอร์รถยนต์ แม็กรีบวิ่งออกไปดูรถของตัวเองซึ่งจอดอยู่หน้าบ้าน กระจกหน้าแตกยุบเป็นใยแมงมุมทั่วทั้งบาน เฮ้ย แม็กถึงกับยกมือกุมหัว เกิดอะไรขึ้น ทำไมกระจกแตกได้ล่ะ ดาหวันอุ้มหนูสาววิ่งตามออกมา น่าจะเป็นพวกโจรงัดรถขโมยของ ดีว่าเซ็นเซอร์ดังซะก่อน แจ้งตำรวจไหม ดาหวันกังวลเพราะเหตุเกิดหน้าบ้าน ถ้ามีโจรเธอกับลูกก็อาจไม่ปลอดภัย พี่แจ้งแน่ เผื่อพวกมันหากินอยู่แถวนี้ ดาพาลูกเข้าบ้านเถอะ ตรงนี้พี่จัดการเอง ดาหวันรีบกลับเข้าบ้าน หวั่นใจว่าจะเป็นหัวขโมยอย่างที่แม็กคาดเดา โครม เฮ้ย เป็นห่าอะไรวะ มาถึงก็โยนของ หงุดหงิดว่ะพี่ ไปหาลูกมาแทนที่จะอารมณ์ดี โธ่ พี่เสือ พี่ก็รู้ว่าผมได้แต่แอบดู ลูกเห็นหน้าผมที่ไหนล่ะ นี่ก็หลายปีแล้วนะ มึงไม่คิดจะไปรับมาอยู่ด้วยกันเหรอ ให้เขาเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว ทำตัวลับๆล่อๆ แอบส่งเสียแบบนี้จะได้อะไรวะ ผมไม่แน่ใจว่าจะเลี้ยงพวกเขาได้ พี่ก็รู้ว่าพวกเราไม่เหมือนเดิม ชาญนั่งนิ่ง พยายามระงับความโกรธ อยากเข้าไปจัดการแม็กใจจะขาดแต่ทำไม่ได้ เออ กูรู้ ไม่งั้นจะมาเปิดอู่ที่นี่เหรอ ตั้งแต่ท่านอดุลตาย อะไรอะไรแม่งก็เปลี่ยน เสือยังคงนึกถึงเจ้านายเก่า ถ้าวันนั้นเขากับชาญไม่ได้ไปทำงานอื่นก็คงตายไปแล้ว หรือบางทีถ้าเขาอยู่อาจไม่มีใครตายก็ได้ รายได้จากการซ่อมรถก็แค่พอกินพอใช้ไปวันๆ ไหนมึงว่าจะเอาเงินที่ขายบ้านไปสร้างรีสอร์ท หรูไปพี่ เรียกบ้านเช่าดีกว่า เออ นั่นแหละ หรือมึงจะไม่ทำแล้ว เงินไม่พอเหรอวะ พอพี่ แต่มีแค่สิบกว่าห้อง ต้องรอนานกว่าจะคืนทุน ฉุกละหุกขึ้นมา ผมกลัวเงินหมด ไม่มีส่งให้ลูก เขามีเงินเก็บจากการทำงานให้อดุล แต่ห้องเช่าใกล้แหล่งท่องเที่ยว ราคาก่อสร้างค่อนข้างสูงต้องใช้เงินจำนวนมาก มัวแต่หลบหลบ รอมีเงินเป็นกอบเป็นกำ ลูกไปเรียกคนอื่นว่าพ่อนี่ชิบหายเลยนะ คิดให้ดีไอ้ชาญ เวลามันเดินเร็ว กูคนตัวเปล่า จะชิลแค่ไหน ใช้เงินยังไงก็ได้ หรือมึงคิดมากที่เคยพาเมียไปให้ท่าน เสือเห็นชาญขมวดคิ้วจึงลองถาม เปล่าพี่ ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้น เขาเป็นคนส่งดาหวันไปเองแล้วจะต้องคิดอะไร กูบอกมึงได้แค่นี้แหละ ที่เหลือคิดเอาเอง เสือเดินออกไปสูบบุหรี่นอกบ้าน ดึกแล้วแต่ชาญยังคิดไม่ตก นอนเอามือก่ายหน้าผาก หาวิธีจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง หลังอดุลถูกลอบยิง เขากับเสือก็ได้แต่หนี เพราะกลัวถูกตามเก็บ จนแน่ใจว่าเรื่องจบแล้ว จึงกลับไปหาดาหวัน ตั้งใจปีนขึ้นบ้านเพื่อรื้อฟื้นสัมพันธ์สวาท แต่หน้าท้องนูนใหญ่ทำให้เขาสั่นไปทั้งตัว ไม่เคยมีความคิดอยากเป็นพ่อใคร แต่สองเดือนนั้นยอมรับว่าหน้ามืด จึงไม่คิดเรื่องป้องกัน น้ำตาของคนนอนละเมอเรียกหาแม่ ทำหัวใจคนแข็งกระด้างสั่นไหว เป็นครั้งแรกที่เขาสงสารดาหวันจับใจ รู้สึกผิดในการกระทำ ที่คิดว่าจะกลับมารังแกแกล้งให้เธอร้องไห้ก็ทำไม่ลง คืนนั้นเขานั่งจ้องคนหลับสนิทอยู่หลายชั่วโมง ก่อนปีนกลับไปในตอนเช้ามืด ชีวิตน้อยๆที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิด กลับทำให้ชาญอยากสร้างตัว แม้ไม่มีบ่อน สนามแข่งรถ หรือเงินทองจากอดุลอย่างเมื่อก่อนก็ไม่เป็นไร ชาญกับเสือเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการย้ายมาอยู่จังหวัดใกล้ๆกรุงเทพ ลงหุ้นกันทำอู่ซ่อมรถ พอสะสมเงินได้สักก้อนก็จะวานเมียของลูกจ้างให้โอนเงินเข้าบัญชีของดาหวัน เขาไม่เคยรู้เลขที่บัญชีของเธอ แต่ใช้วิธีเดินสุ่มไปตามธนาคารต่างๆ แล้วให้พนักงานฝากเงินเข้าจากชื่อและนามสกุล ช่วงไหนมีเวลาว่าง เขาจะแอบไปดูแม่ลูกให้สบายใจว่าไม่ลำบาก แล้วจึงกลับมาทำงานต่อ แต่คราวนี้ดันได้เห็นแม็กเดินไปมาอยู่ในบ้าน โมโหจนอดไม่ไหว คว้าหินก้อนใหญ่อัดเข้าหน้ารถเต็มแรง เขายังไม่พร้อมเผยตัว ไม่งั้นคงต่อยมันหน้าหงายแล้ว ไม่เข้าใจจริงๆว่าดาหวันยอมให้มันอุ้มลูกเดินร่อนไปมาได้ยังไง ตอนที่ ยี่สิบสอง ภารกิจเยี่ยมลูก เฮ้ย จะไปแล้วเหรอวะ เสือเงยหน้าจากงานเพราะเห็นชาญสะพายเป้ขึ้นหลังแต่เช้า คนถูกถามหันมาพยักหน้า ก่อนก้มผูกเชือกรองเท้า จะพากลับมาด้วยหรือเปล่า ถ้าคุยกันรู้เรื่องจะพากลับมาเลย ฝากดูที่ไซต์งานด้วยนะพี่ ชาญยกมือขึ้น เออ ไปเถอะ ไม่ต้องห่วง เสือยกมือตอบ ชาญเดินมาขึ้นรถยนต์ที่จอดไว้ข้างอู่ หลังจากใช้ความคิดมาหลายวัน ที่สุดก็ตัดสินใจคุยกับผู้รับเหมาก่อสร้าง ทำโครงการบ้านชั้นเดียวจำนวน สิบสอง หลัง เกือบสามเดือนสำหรับจัดการเรื่องเอกสารขออนุญาตก่อสร้าง พอลงเสาเอกเรียบร้อย ชาญตัดสินใจไปรับลูกทันที ไม่สนใจว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไปถึงขั้นไหนแล้ว ใช้เวลาเดินทางไม่ถึงครึ่งวัน หน้าบ้านไม่มีรถของแม็กจอดเหมือนครั้งนั้น หนูสาหิวหรือยังลูก หิวค่ะ เดี๋ยวแม่อุ่นข้าวต้มให้นะ ดาหวันลูบศีรษะเล็กด้วยความเอ็นดูก่อนเดินเข้าครัว เป็นจังหวะเดียวกับที่ชาญเข้ารั้วบ้านพอดี เขาหยุดมองแผ่นหลังเล็กของลูกสาว หัวใจคนเป็นพ่อเต้นระทึก เกรงว่าลูกจะกลัวแม้โกนหนวดเครามาเรียบร้อยจนแทบจำตัวเองไม่ได้ ไม่เคยรู้สึกสะอาดสะอ้านแบบนี้มานานเท่าไรแล้ว สิบห้านาทีกับความวุ่นวายในครัว เมื่อจู่ๆไมโครเวฟเกิดใช้งานไม่ได้ ต้องเทข้าวต้มเย็นเฉียบใส่หม้อตั้งเตารอเดือด ดาหวันรีบคนข้าวในถ้วยให้เหลือความร้อนน้อยที่สุด ข้าวต้มมาแล้ว ขึ้นเก้าอี้เร็ว เพราะมัวแต่สนใจวางถ้วยข้าวต้มจึงไม่ทันเห็นใครอีกคนในบ้าน แม่ จ๋าลูก เคร่ง ถาดสเตนเลสหลุดจากมือ ร่วงลงพื้นทันทีที่ดาหวันเห็นว่าลูกสาวนั่งอยู่บนตักใคร เฮีย คนเป็นแม่หัวใจหล่นวูบ รีบเข้าไปอุ้มลูกคืน พ่อมา อะไรนะ หนูสาพูดว่าอะไรนะลูก ดาหวันหน้าซีด รีบออกห่างชาญ หนูสามองแม่ตาแป๋ว หิว เอ่อ ชาญทำเป็นไม่สนใจ เดินไปที่โต๊ะกินข้าว ยกถ้วยข้าวต้มใช้ช้อนคนอย่างใจเย็น หิว เสียงเล็กร้องท้วง กลิ่นอาหารคงไปกระตุ้นพยาธิในท้องทำหนูสานิ่วหน้า มองช้อนข้าวตาเป็นประกาย ดาหวันจำใจพาลูกไปนั่งข้างเขา ตั้งใจเอื้อมมือดึงถ้วยข้าวต้มคืนแต่ก็ต้องชะงัก หนูสากินข้าวนะ พ่อป้อนเอง อะ อ้ำ เอาหมูหน่อย จะได้ตัวโตๆ ไม่รู้แม่เลี้ยงยังไง ลูกพ่อถึงได้ตัวนิดเดียว ชาญแกล้งบ่นในขณะที่หนูสาเคี้ยวหมูตุ้ยตุ้ย ข้าวต้มเละเกินไป ให้ลูกกินยังกับคนป่วย ทีหลังหุงข้าวให้นิ่ม แล้วเทน้ำซุปใส่ก็พอ เขาพูดแบบนี้เพราะตัวเองชอบกินข้าวต้มที่ยังเป็นเม็ด มันเละก็เพราะเฮียคนนั่นแหละ คนโดนตำหนิทนไม่ไหวต้องออกปากเถียง แอบงอนลูกสาวตัวดี เพิ่งเจอกันไม่กี่นาทีแต่ยอมให้เขาป้อนข้าว จะนั่งหน้าหงิกอีกนานไหม ผัวกลับบ้านไม่หาน้ำให้กินสักแก้ว ดาหวันถลึงตาใส่ ได้แต่เม้มปากไม่กล้าโวยวาย กลัวหนูสาตกใจแล้วร้องไห้หยุดกินข้าว ยอมไปหยิบขวดน้ำในตู้เย็นเทใส่แก้วใบเล็กให้หนูสา ข้าวกลางวันล่ะ คนหน้าด้านทวงถามหลังกระดกน้ำที่เหลือในขวดเข้าปาก ไม่มี ไปหากินที่อื่น ดาหวันเชิดหน้าไม่รู้ตัว ไม่มีก็ไปทำ จะกินที่นี่ แล้วคืนนี้ก็จะนอนที่นี่ด้วย น้ำเสียงวางอำนาจกับสายตาคมเข้มทำให้ดาหวันใจสั่น จะผ่านไปกี่ปี เธอก็ไม่เคยเอาชนะเขาได้ ยอมเข้าครัวอุ่นกับข้าวเหลือในตู้เย็น และทำเพิ่มให้อีกสองอย่าง ยกไปวางบนโต๊ะ ทีหลังกินข้าวพร้อมลูก หนูสาจะได้เรียนรู้วิธีตักข้าวกินเอง สองขวบหัดกินเองได้แล้ว ชาญพูดหน้าตาเฉย มาทำเป็นสอน เคยเลี้ยงเด็กมาก่อนเหรอ หาอ่านเอาสิ อินเทอร์เน็ตยังเข้าไม่ถึง หรือมัวแต่สนใจเรื่องผู้ชาย เฮีย ดาหวันเผลอขึ้นเสียงจนหนูสาหน้าเสีย จึงต้องสงบอารมณ์ยอมนั่งกินข้าวทั้งที่ในใจคุกรุ่น เสร็จจากล้างจานในครัว เห็นเขาเล่นกับลูกก็ได้แต่ถอนใจ หนูสาเข้ากับเขาได้ง่ายกว่าคนอื่นคงเป็นสายใยพ่อลูก เดาไม่ถูกว่าหลายปีนี้เขาไปอยู่ที่ไหน เพิ่งกลับมาแต่ดูไม่ตกใจเรื่องลูก แถมเชื่อหมดใจว่าหนูสาคือเลือดเนื้อเชื้อไขของเขา สงสัยอะไรค่อยถามคืนนี้ จะได้คุยยาวๆ เสียงเข้มทำให้อีกคนสะดุ้งเล็กน้อยเพราะมัวใจลอย ถึงเวลาเข้านอนดาหวันอุ้มหนูสาเตรียมขึ้นห้อง ชาญอาบน้ำเสร็จพอดี พ่า หนูสาตาแป๋ว ยื่นมือไขว่คว้าชวนเล่นเหมือนเมื่อตอนกลางวัน ดาหวันหวั่นใจ กลัวว่าลูกจะติดพ่อจึงเบี่ยงตัวหลบไม่ให้ชาญจับมือลูกสาว อิจฉาลูกเหรอ เปล่า แค่ไม่อยากให้ลูกเสียใจ ยิ่งคุ้นเคยก็ยิ่งคิดถึง หนูสาจะต้องเสียใจมากหากเขาจากไปอีก ชาญยิ้มมุมปาก เข้าไปหอมแก้มลูกที่เกยคางอยู่บนบ่าแม่ ความใกล้ชิดทำให้ดาหวันหวั่นไหว เดี๋ยวพ่อนอนเป็นเพื่อน ไม่ต้อง เฮียอยู่ข้างล่างนี่แหละ เรื่องอะไรให้ฉันนอนพื้นแข็งๆ เบียดกันบนเตียงนิ่มๆ สามคนพ่อแม่ลูกอบอุ่นจะตาย ใช่ไหมลูก เขาฟัดแก้มยุ้ยของหนูสา เสียงหัวเราะคิกคักทำให้ดาหวันหมดคำโต้แย้ง พาขึ้นห้องนอนโดยมีคนตัวใหญ่ตามหลังมาติดๆ ให้ลูกนอนข้างในสิ ฉันนอนดิ้นเดี๋ยวทับ ชาญรีบโวยรู้ทันว่าดาหวันตั้งใจใช้ลูกคั่นกลาง งั้นเฮียไปนอนข้างล่าง เดี๋ยวดาหาผ้าปูให้ ดาหวันหงุดหงิดกับข้ออ้างของคนหาเรื่องจะทำมิดีมิร้าย ชาญเคยนอนดิ้นที่ไหน ไม่ ถูกพ่อของลูกจ้องหน้าเอาเรื่องแล้วเหนื่อยใจเกินกว่าจะรับมือ ยอมอุ้มลูกย้ายที่ ชาญปิดไฟให้อย่างรู้งาน นั่งมองดาหวันนอนตบก้นเล็กในความมืด เอ๊ะ ดาหวันร้องท้วงกับท่อนแขนหนักบนช่วงเอว อย่าเสียงดังน่า เฮียก็เอาแขนออกไปสิ ดาหวันพูดเสียงเบา มือยังตบก้นหนูสา จะกอดลูก อย่ามีปัญหา เขาเขี่ยนิ้วเล็กสร้างความเพลิดเพลินช่วยกล่อมอีกแรง ดาหวันพ่นลมฮึดฮัดออกจมูก อดทนกล่อมจนใกล้จะหลับตามลูก แต่ต้องลืมตาผึงเพราะความวาบหวาม เมื่อมือใหญ่เปลี่ยนไปลูบไล้สะโพกของเธอ เฮีย เบา ๆ เดี๋ยวลูกตื่น เอามือออกไป ดาหวันลดเสียงลง ชาญไม่ทำตามแถมเปลี่ยนไปจับด้านหน้า คนในอ้อมแขนต่อต้านพยายามแงะนิ้วใหญ่ออก แต่เขาไม่ออมแรง พามือตัวเองมุดเข้าไปในกางเกงนอนได้สำเร็จ